สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไฮยาซินธ์อีกแบบหนึ่งนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆ โดยริบบิ้นกากเพชรใสนะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆกันเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกร เหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู เป็นกากเพชรใสเบอร์สอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สามสิบสาม เซนติเมตร รวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบ เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น แล้วก็จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้งสี่เส้นนะเส้นที่หนึ่งสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่กดตรงรอยพับ แล้วก็สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง เปิดออกดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับอริบินพับลงมาด้านล่าง พับไปฝั่งด้านขวา แล้วก็พับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ค่อยๆดึงค่ะ แล้วเราก็จะกดริบบิ้นลงไป แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งด้านซ้ายเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายก็เสียบลงไปตรงฐานใต้เส้นนี้นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง จับริบบิ้นพับขึ้นไปด้านบน ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ ให้ริบบิ้นมาออกด้านในนะ ให้อยู่ระหว่างสองกลีบนี้นะคะ นี่นะ แล้วค่อยดึงค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ เพราะว่าตัวริบบิ้นนะคะ ด้านกากเพชรนี้จะชนกันพอดีนะคะ นี่นะ ก็เลยจะทำให้ริบบิ้นกากเพชรติดกัน เวลาจับดึงเข้ามานะคะ ค่อยๆดึงนะ พร้อมดูกลีบไปด้วย ให้ริบบิ้นฝั่งนี้เสมอตรงฐานนะคะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลังอ้อมมา แบบนี้นะคะ ใต้กลีบนี้มานะ วนมาทางขวา เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปใต้กลีบถัดมานะ ตรงฐานนะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาจับทุกกลีบทุกเส้นเลยนะ ให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะ ของลีจะตัดให้เสมอตรงฐานนะ นี่นะคะ ลีก็จะตัดให้ได้แบบนี้นะ ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกไฮยาซินอีกแบบหนึ่ง สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ